<laughs>
<laughs>
ตัวมันกลายเป็นมักไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
ไอ้เต้ไปไปไปปรับโหมดใหม่มาเหรอ
ไอ้แต่พอมันโหลดแล้วว่ะโหลดแล้วว่ะไอ้เหี้ยแต่เป็นปืนมันอย่างควายเลย คือตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยคือผมไม่ผมคือผมไม่เห็นปืนตัวเองเว้ยที่เห็นแต่เห็นแต่
ถือ ปืน
พี่ว่าถ้าเกิดเต้จ้องอะไรนานๆมันน่าจะโหลดเนี่ย
อเล็ก เดี๋ยวนะไอ้ปืน L-Star เป็นรูปควยเลยวะเนี่ย ไอ้เหี้ยสามศูนย์ไม่งอย่างโง่เลย
เฮียกูหาอยาก อยากเล่นแบบที่ไอ้เต้เล่น
ไอ้เหี้ยเอ้ย L-Star เป็นรูปเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันเพย์หนึ่งอะเนี่ยเกมเพย์หนึ่งไอ้เหี้ย
เออ นั่งอยู่เนี่ยฮาเลย
คือพี่คือพี่รู้ว่าตอนเนี้ยผมถือปืนแบบไม่มีมือตัวเองอะไอ้เหี้ยแบบเห็นแต่ปืนอะ
ไปไปไปแพ้แพ็กเกจมาละโอ้
ทำไมปืนกูมันกระตุกอย่างเงี้ยวะไอ้สัตว์ โอ้ยน่าสั่นน่าสั่น ไอ้เหี้ยเอ้ย Prowler ลอยได้สัตว์ระเบิดเหี้ยอะไรกูไม่เห็นระเบิดด้วยซ้ำระเบิดอยู่ไหนอะ
มาไปเก็บ airdrop กัน
ระเบิดอยู่ไหนอะ
ไอ้อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยปืนกูกูยังไม่เห็นปืนเลยอะไอ้เหี้ย
โอ้
scope เป็นไปงี้วะ
ทำไมหรอ
จะได้หยิบบอกบอลไป
เออว่ะ
ซูมแบบ
<laughs>
ไหน scope ไอ้เหี้ย
ซูมแบบซูมแต่ vision อะไม่มี scope
ใช่ซูมแบบ vision ไม่มี scope ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ตัวมึงมันใช้นี่เว้ยใช้มือมือต่อกันอะ
คือ
ใช้มือต่อกันใส่ลูกตา
เสียงคนเหรอ
เออ ไม่อะไร
กูเล่นกูเล่นกูเล่นเกมแบบเซิร์ฟ beta อยู่เนี่ย
ยิงเขาด้วยเหรอ
โดนโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
<laughs> เออลงงี้น่าจะไปลงที่คนเยอะๆว่ะ
ไอ้เชี่ยไม่ได้ยินเสียงเชี่ยเลยเสียงแบบบั๊ก
ไม่พี่ดูบอลอยู่ไหมเหรอ
เออไม่พี่พี่พี่พับจอไปห้องข้างบนพี่เป็นหัวโดด
โอ้ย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 ค้างค้าง
ตายปะ
ถอยแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว กูถือระเบิดอยู่ปะเนี่ยอ๋อถืออยู่ เอ้ยลบหกลบหกข้างในลบหกเจ็บมากเจ็บมาก โอ้โหเสียงปืนใหม่ด้วยโคตรเท่ โอ้โหเสียงปืนใหม่แบบเท่เท่จัด
โอ้ยลบร้อยลบร้อยไม่ตาย
นึกว่าปืน Star Wars เฮีย คือเสียง L-Star กูมันเป็นเป็นปืนอะไรไปไปแล้วไม่รู้อะตอนเนี้ย กูกลายเป็นคนหูหนวกอะนะไม่ได้ยินเฮียเลย พวก light กระสุน heavy เต็มเลยสองร้อยนัด อันนี้กูถือปืนอะไรอยู่เนี่ย Mastiff เหรอโอ้กระสุนเยอะจัง เฮียกู
มึงไม่โหลดอะไรขนาดนั้นวะ
กูไม่สามารถบอกได้ว่ากูถือปืนอะไรอยู่ โฟก
โอ้ยโทษทีทุกคน จะน็อกก็ตัวหนึ่ง ขอโทษเลยวะ
เดี๋ยวกูไปให้ชิวยังเนี่ยออกมาละ
อ่า ไม่ไหววะ เต้กูโดน finish เต้ ขอด่วนๆ
กูไม่เห็นได้ยินอ๋อ
โอเคไม่ทันแล้ว
ค้าง อ๋อ